สวัสดีค่ะรำแม่มดนะคะหรือรำแม่มดเป็นพิธีกรรมของคนเชื้อสายเขมรโดยมีความเชื่อว่าบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ววิญญาณยังคงวนเวียนอยู่เพื่อคอยช่วยเหลือลูกหลานและหากลูกหลานคนใดประพฤติผิดจารีตประเพณีหรือทำไม่ดีก็อาจจะได้รับการลงโทษจากบรรพบุรุษได้รับความเดือดร้อนเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้นนะคะเมื่อลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วยบนบานและหากหายก็ต้องแก้บนด้วยการเล่นหรือรำแม่มดโดยจะประกอบพิธีช่วงเดือนสามถึงเดือนสี่หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวแล้วในพิธีจะเชิญครูเรือแม่มดเซิงเมืองผู้เป็นหลักเมืองเชิญผู้นำชุมชนหรือเชิญแขกมาร่วมเครื่องดนตรีที่ใช้ในการเล่นแม่มดนะคะเลือกตามฐานะของเจ้าภาพหากเป็นผู้มีฐานะดีจะเลือกวงดนตรีวงใหญ่ประกอบด้วยกองโทนสามใบซอด้วงหนึ่งใบฆ้องขนาดยี่สิบสี่นิ้วหนึ่ง หนึ่งใบกรับหนึ่งคู่ขลุ่ยปี่อเปยหนึ่งเลาคนเจียงคนร้อง หนึ่งถึงสอง คนหากมีฐานะไม่ค่อยดีเลือกวงเล็กประกอบด้วยแคนหนึ่งเต้ากรับหนึ่งคู่จนเจียง หนึ่งถึงสอง คนโดยมากรำแม่มดจะทำให้เมื่อมีคนป่วยไข้นะคะรักษาได้หายได้ยาแผนปัจจุบันไม่หายการรำแม่มดจึงทำให้เพื่อหาสาเหตุของการเจ็บป่วยและวิธีรักษาค่ะเราไปชมภาพกันเลยนะคะว่าการรำแม่มดเนี่ยเขาทำกันยังไงหรือเขาเล่นกันยังไงเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ